สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์เช้านี้นะครับ ขึ้นมายืนแถวโซนมา 120,000 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จอที่ทำการ break all time high นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสามารถเบรกได้แรงๆนะครับ ภาพมันก็น่าจะทำการฉีก divergence ได้ แต่ถ้าเกิด time frame day ปิดแถวโซนนี้เนี่ย มันจะมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนั้นเพื่อน ซึ่งอาจจะทำให้มันมีเปอร์เซ็นต์ในการเบรกน้อยลงนะครับ เดี๋ยวจะมาเจาะ zoom in กันนะครับ ซึ่ง position ตอนนี้เราสวิปมาเปิดในฝั่งขา S แล้วก็ถือในฝั่ง put option นะ เราปิด L กันไปเมื่อวานตอนช่วงมันบวกประมาณ 0.2%นะครับ ก็ถามว่าเสียระยะไปนิดนึงไหมเสียระยะไปนิดนึง แต่เราจำเป็นต้องกลับมาทำใหม่ เพราะว่าดูแล้ว time frame ย่อยมีการอ่อนแรงเกิดขึ้น แล้วก็ day มีโอกาสที่จะปิด divergence ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกประมาณ 5 นาทีจะปิดละนะครับ คราวนี้ตลาดเนี่ยมีกระแสของความ FOMO ผสมเข้ามา 3 เรื่องด้วยกันนะที่ผมเห็นนะครับ เรื่องแรกคือทาง part ของตัวเลข CPI ที่ประกาศเมื่อวาน 2.7 ต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับ แล้วก็ทาง part ของตัวโพลนะครับของการปรับดอก ตอนนี้พุ่งไปที่ 93%ได้นะครับในการที่คิดว่าครั้งหน้าน่าจะมีการปรับลดแน่ๆนะครับ ก็ถ้าเกิดมีความผิดหวังเกิดขึ้นตลาดน่าจะ crack นะอีกหนึ่งอันนะครับคือทาง part ของ Ethereum ที่ตอนนี้บริษัทเอกชนเข้ามากักตุน Ethereum ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการตั้งเป้าว่า Ethereum มีโอกาสขึ้นมาฮิตแถวมัน 7,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสามารถเบรก 5,000 ไม่ได้ผมคิดว่า 7,000 น่าจะถึงได้ เพราะว่ามีโอกาสเป็น wave 3 ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาเจาะ zoom in กันนะครับภาพรวมตัดตอนนี้เรามากันในคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น FSC DFSA ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำคู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นใจให้กับทีมงานของด้วยนะครับและใครเข้าไปคุยตอนแล้วแชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย สำหรับ supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดตคลิปนะครับ แบบ weekly นะเพื่อเรื่องการ adjust port ส่วนตัวมีนะครับ สามารถไปตามดูกันได้ แล้วก็ listing ในฝั่ง asset web 3เนี่ยนะที่เราทยอยเพิ่มเข้าไป ตอนนี้เป็น 50 asset ได้นะครับ ในฝั่งคลาสเรียนของเรานะครับ ตอนนี้มีด้วยกัน2อันนะครับ Begin to Win กับ Go Expert เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ด้านล่าง สอบถามรายละเอียดน้องแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่ง Begin to Win สอนเกี่ยวกับเรื่องการปูพื้นฐานมือใหม่ทั้งหมดนะครับ Market Cycle Mindset Money Management วิธีการเทรดเบื้องต้น วิธีการ set up เงื่อนไขการเทรด วิธีการคำนวณไซส์ในฝั่งการเทรดฟิวเจอร์ Bitcoin คริปโตทองคำนะครับ แล้วก็คลาส Go Expert จะเป็นคลาสที่ advanced เนาะสอนเกี่ยวกับเรื่องการ snowball การ short เพื่อ lock value การใช้งาน option นะครับที่สามารถจะเอามา adapt กับพอร์ตได้ในฝั่งของตอนช่วงที่เป็นจุด peak กับจุด bottom นะฮะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวภาพรวมเอาคอยเพื่อนๆเช้านี้ดีดขึ้นมายกแผงนะ เพราะว่า Bitcoin ตอนนี้ขึ้นมาแถวโซนประมาณ 120,000 เหรียญเนาะ ก็ถามว่าเป็นโครงสร้างที่ดีไหม ส่วนตัวผม กำลังดูภาพ day จบอยู่นะครับ <laughs> เมื่อกี้อัดคลิปก็นั่งเติมออเดอร์ไปด้วย เพราะว่าเราสวิปมาเล่นในฝั่งของขา S ละ แล้วก็ในฝั่งขา L เราปิดไปตอนช่วงเมื่อวานบวกมัน 0.2 นะครับ ก็เคลียร์ไปก่อน แล้วก็กระชากขึ้นมาตอนนี้เนี่ย time frame day มันกำลังจะมีสัญญาณการเกิด divergence ซึ่งอาจจะทำให้ภาพมันเนี่ยมีการปรับตัวแล้วทำการฉีก divergence ได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้คือความกังวลของผมตอนนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิด day มันปิดแล้วไม่ divergence หรือว่าเมื่อวาน time frame ย่อยไม่มีการ divergence เนี่ย เราอาจจะไม่ได้ทำการปิดออเดอร์ในฝั่งขา L ไปนะฮะ เราก็ปิดในฝั่ง altcoin ไปด้วยทั้งหมด 2 แถวเลยนะครับ แล้วก็สวิปมาเล่นในฝั่งขา S ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย altcoin ดีดขึ้นมานะครับ ก็มีโซขึ้นมา 9%นะครับ Falcon 20 ปั๊ม 15 นะครับ ADA 8 Link 11 อันนี้อยู่ในเหรียญ altcoin ของเราด้วยที่เราเคลียร์ไปก็ได้มาค่อนข้างเยอะเลย Link รอบนี้ เพราะว่ามันกระชากขึ้นมาค่อนข้างแรง แล้วก็เป็นตัวแรกของเหรียญแถวหนึ่งที่เรียกว่าวิ่งได้ดีนะครับ ตอนนี้เอาคอยที่เราทำการปิดไปบวกทุกตัวนะ บวกทุกตัวนะครับ คราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว Fear and Greed Index นะครับ อัปเดตเช้านี้ 68 นะครับ ยังตัวเลขยังไม่ pop up ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าอีกประมาณ 2 นาทีถ้า7โมงนะครับ เดี๋ยวเรามากลับมาดูอีกทีนึงก็ได้ผมอยากเห็นนะ คราวนี้ขยับมาดูในฝั่งของตัว long short liquidate นะครับ 10,000ไอ้110,000คนพอระเบิด 400 กว่าล้านเหรียญเพื่อน ไม่ต้องสืบฝั่งขา S นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ETH ก็กระชากขึ้นมา ตอนนี้บวกอยู่ประมาณเกือบ 9%ได้นะครับ ก็ส่วนตัวผมมาเปิด SE ด้วยรอบนี้ตอนช่วงประมาณบวกประมาณ 5%ได้นะครับ ก็ทุนอยู่แถวโซนประมาณ 4,450 ตอนนี้นะครับ ถือว่าราคาก็มีการสวิงอยู่ประมาณ3%กว่าๆนะครับ ก็ not bad เพราะว่าเราปล่อยสวิงได้มา 10%ไม้นี้สำหรับ SL ของเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปตามดู Discord กันได้นะครับ คราวนี้ในฝั่งของตัว Bitcoin Monthly Return เพื่อนบวกขึ้นมา 3%เดือนนี้เนี่ย สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะให้ปรับตัวเป็น Super Bullish Super Bullish คือบวกแบบ 10% 20% 50% อะไรเงี้ย เราอยากเห็นมาว่าเดือนหนึ่ง30% 50%ต่อเนื่องกัน 2-3 เดือน ซึ่งถามว่าตอนนี้ข่าวดีผสมเข้ามาค่อนข้างเยอะ แต่ตลาดไปเบาไปหน่อยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อที่ปรับลดแล้วใช่ไหมปรับเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอ่ะ ผมว่าโอเคเนาะ 2.7 นะครับ แล้วก็ถ้าดูตัวเลขนะเมื่อวานไหนเพื่อนดูเงินเฟ้อนิดนึงปรับมา CPI ประกาศมา 2.7 forecast 2.8 คิดว่าน่าจะมีการขยับขึ้นถูกไหมแล้วครั้งนี้ 2.7 นั่นหมายความว่าตัวเลขเงินเฟ้อไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นตามที่เขาคาดการณ์นั่นถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างดีนะฮะ ก็ทำให้ตลาดดีดขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใน part ของตัวบิตคอยเทียบกับบาทตอนนี้อยู่ที่3ล้าน8นะครับ ก็ high เก่าแถวประมาณ 4 ล้านนะ ต้องเบรกให้ได้นะครับ แล้วก็ low แถวโซนประมาณ3ล้าน6ไม่ควรหลุดนะครับ ซึ่งถ้ามาดูในฝั่งตัว Ethereum Spot ETF นะครับ อัปเดตมาเมื่อวันที่ 11 ซื้อไป1,100เพื่อนๆBlackRock คนเดียวซื้อไป 600 นะครับ แรงดีดในชุดนี้เนี่ยน่าจะเห็นตัวเลขนี้นะครับ ก็เลยโอเคมีการ FOMO เข้ามานะครับ ซื้อ1,100เลยนะเยอะนะ แล้วก็ใน part ของตัว Bitcoin Spot ETF นะครับอัปเดตมาวันที่ 11 แรงน้อยแรงซื้อเข้าเนี่ยน้อยกว่า Ethereum ประมาณ 10 เท่าอ่ะ 5 เท่า โดยประมาณ นะครับก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยตัวเลข CPI ที่ออกมากระแสต่างๆ ความเรียกว่าความ FOMO นะครับตอนนี้ที่ผมมองเห็นเนาะก็เลยทำให้ตัวโพเนี่ยอีกประมาณ 35 วันของตัว next FOMC meeting เนี่ยจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะลดนะตอนนี้ตัวเลขโพลที่ 93.4%ซึ่งคิดว่าโอเคยังไงลดแน่นอนนะครับรอบหน้าคนมั่นใจมากก็มีความเสี่ยวนิดนึงถ้าเกิดสมมติออกมาไม่ลดนี่หรือว่าเฟดมีการพูดอะไรบางอย่างที่แบบไม่ลดเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อไม่ได้ลดไม่ได้เห็นว่ามันปรับลดแบบเห็นมีนัยสำคัญอะไรเงี้ยโอ้โหมันเทิงเลย ตลาดน่าจะมีการผิดหวังเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับคราวนี้ใน part ของตัว Omega Bot นะที่เพื่อนที่สนใจอยากจะเข้าไปตามฟังนะครับ ตัว Google Meet นะครับก็สามารถคลิกลิงก์นะครับตัว Line ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวเว็บไซต์ของเรา omegabotxbot.com นะครับอันนี้ก็จะเป็น performance เนาะที่มีการเติบโตขึ้นมาตั้งแต่ปี 2000 ตารางปี 2 เดี๋ยวขอดูนะตัวเลขมันเหมือนมันไม่พุ่งนะขึ้นละนะครับตั้งแต่ปี 2019 นะครับ 2018 ที่เรามีการ backtest เกิดขึ้นนะครับก็ เติบโตเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัว BTC เนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวเราจะมีการอธิบายในตัวห้อง Google Meet นะครับเพื่อนๆเห็นภาพแต่ตอนนี้อาจจะมีการดอดาวนิดนึงนะ sideway นะครับดอดาวเพราะว่าตลาดมันค่อนข้างออกข้างนะครับพอออกข้างปุ๊บเนี่ยบอทของผมมันเป็นบอท run trend เนาะแล้วก็เทรด leverage 1x ในฝั่ง Bitcoin อย่างเดียวมันก็จะมีการสับขาหลอกบ้างบางช่วงนะครับซึ่งเนี่ยมันมีการ sideway ปุ๊บสุดท้าย new high ต่อนะครับคราวนี้ มาดูกันในฝั่งตัวกราฟเทคนิคนะครับตอนนี้เนี่ย time frame day เพิ่งปิดไปเลยหมาดๆนะครับประมาณ 2 นาทีได้นะครับผมก็อัปเดตแบบ real time เมื่อกี้นั่งเติมออเดอร์ไปด้วยดู position ไปด้วยนะครับเพิ่งเติมออเดอร์ S เข้าไปอีกเพิ่มเข้าไปตอนช่วงที่ก่อนปิดเนาะตอนแถวประมาณ 2 1202นะครับตอนนี้ก็ปิดมี divergence เกิดขึ้นนะครับซึ่ง สัญญาณ divergence ภาพ day เนี่ยจะส่งผลทำให้มันเล่นยากขึ้น แล้วก็ week เล่นยากขึ้นด้วยนะครับสิ่งที่ BTC ควรทำคือควรต้องกระชากแรงๆขึ้นไปให้ได้นะครับซึ่งหมายเนี่ยสิ่งที่เราจะจับตาเราดูนะเดี๋ยวผมขอดูมันก่อนนะครับตอนนี้มันยังปกคลุมใน divergence อยู่นะครับเพราะว่า RSI ต้องเบรกแถวโซนประมาณ 77 ขึ้นไปให้ได้แล้วก็ในฝั่งของตัวภาพ week นะครับภาพ week นั้นเพื่อนให้เพื่อนดูภาพ week เนี่ยตอนนี้ถามว่ามีสัญญาณการอ่อนแรงอะไรเกิดขึ้นไหมถ้าปิดแถวโซนนี้มีนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ปิดนะต้องรอดูอยู่ประมาณ 5 วันนะครับนั้นใน week เรายังไม่ดูอะไรนะครับมาดู day ก่อน day เนี่ย มี divergence เกิดขึ้นละเพราะว่ามัน dip ลงไปใช่ไหมแล้วมันมีการปิดทำเรียกว่าเป็น high ใหม่แล้วกันมีการ break all time high ในภาพ day ที่เป็นทำที่เป็นแท่งเทียนที่ปิดนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เริ่มเกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นละอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นสัญญาณ divergence ที่ RSI ค่อนข้างไกลเลยถามว่ามี gap ให้ขึ้นเยอะอีกไหมก็ยอดเก่าอยู่แถวโซนประมาณ76อ่ะนะครับต้อง day ต้องเบรกให้ได้76ให้ได้ถึงจะhealthy นะครับแต่คราวนี้ในมุมมองของ Elliott Wave นะครับที่เรามองเนี่ยโครงสร้างที่ เราคาดหวังแล้วกันที่มันจะปรับตัวขึ้นไปได้ในชุดแรก ใน scenario แรกก็คือชุดนี้ที่เราวิ่ง5คลื่น1 2 3 4 5 ตรงนี้เนี่ย1เนี่ย มันวิ่ง ABC นะครับที่เรามอง A B C นะครับแล้วก็ C ตรงนี้วิ่ง 5 คลื่นดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะต้องทำการ break all time high ขึ้นไป แรงๆให้ได้ นะครับซึ่งถ้ามันเบรกขึ้นไม่ได้เนี่ยRSI อย่างแรกเลยจะขึ้นมาอยู่ในโซนบน แล้วก็กระชากผ่านให้ได้ ซึ่งถ้ากระชากผ่านได้เนี่ยมันมีโอกาสเกิดเป็นเคส 2 มากขึ้น แต่ถ้าเกิดกระชากไม่ผ่านเนี่ยตรงทั้งแผงตรงนี้ divergence หมดเนาะก็จะทำให้มีการ correction ในภาพใหญ่ หรือว่ามีการ sideway ตามกรอบที่เรามองในฝั่ง ending นะครับทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย wave ไอตัวbottom 4ตรงนี้ไม่ควรหลุด ถ้ารีบหลุดลงมาเลย ตรงนี้จะไม่เกิดละ นะครับอ่ะขยับมาดูในฝั่ง scenario ที่2นะครับ อันนี้คือเคสที่เรามอง super bearish นะครับ แต่ super bearish ตรงนี้ day มี divergence แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์มันอาจจะอยู่ใน priority ที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้มีการขยับขึ้นมา เพราะว่าจริงๆ มันควรจะต้องอย่างที่ผมบอกแหละขึ้นแรงๆไปเลย หรือว่าไม่ก็ออกข้างไปก่อนนะครับ ออกข้างไปก่อนแบบ สัก 3-4 วันแล้วค่อยเบรกอีกทีนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ขึ้นแรงๆไปเลย ถ้าเป็นจะเคสเป็นเคส super bearish นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการ S แบบอ่อนๆนะครับในการวางแบบ SL แถวโซนประมาณแบบ all time high นะฮะแล้วก็ checking trend นะครับซึ่งถ้าเกิดมัน checking trend แล้วมันผ่านเนี่ยเราก็ปล่อย spot run ไปก่อนนะเพื่อนดังนั้นเนี่ยเคสนี้เอาคอยก็จะได้ประโยชน์ด้วย ถ้าเกิดมันปรับตัวเป็น super bearish จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ 1 2 วิ่ง 3 ตรงนี้ target อยู่แถวโซนประมาณ160,000นะครับแล้วก็ตรงนี้ 4 อะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับขยับมาดูกันใน part ของการมองเป็นลักษณะ เคสนี้นะครับที่เป็นเคสอ่อนแรงนะครับตอนนี้เนี่ยเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นละ เพราะว่าภาพ day มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสวิงขึ้นไปแล้วไปได้ไม่ไกลมากไปแถว130,000อะไรเงี้ยไปได้ยากขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้มีโอกาสจบ 5 มีโอกาสจบ5แถวโซนเนี่ยค่อนข้างสูงมากขึ้นละดังนั้นเนี่ยเราอาจจะขยับเคสนี้ขึ้นมาอยู่ในเคส 2 ดังนั้นเนี่ย เคส1เคส2ตอนนี้มันจะเป็นเคสที่bullish แบบอ่อนๆ แล้วก็เป็นเคสที่bearish ละดังนั้นเนี่ยเราก็เลยปรับ strategy มาเป็น strategy ที่แบบchecking trend แล้วก็ strategy ที่แบบ protect port นะครับไปก่อนรอดูประมาณ week หนึ่งนะครับว่า week หน้ามีสัญญาณประมาณไหนเกิดขึ้น ถ้า week หน้ามี engulfing เกิดขึ้น เราก็จะหยุดการมองไปในฝั่ง super bearish หรือว่า drop เปอร์เซ็นต์ลงไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้เคส super bearish อยู่ในเคส3นะครับเคสที่มองว่าอ่อนแรงเนี่ยอยู่ในเคส2ละนะครับตรงนี้ถ้าเกิดหลุดเทรนด์เมื่อไหร่ตรงนี้ก็จะกลับมาอยู่ใน priority ที่1ขยับขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ priority ที่ 1 ยังเป็น ending อยู่ นะฮะคราวนี้ ใน part ของ scenario ที่4นะครับ4เนี่ย ที่ผมมองคือผมมองแนวนอนนะครับเรียกว่าเป็น scenario ที่4หมายเรียกว่าเป็นมุมมองการมองแบบ แนวนอนแล้วกันเนาะดู demand supply zone นะครับคราวนี้ demand supply zone ของตลาดเนี่ย ตอนแรกที่เรามอง 5 5%เนี่ยขึ้นไม่อ่อนแรงตอนนี้ขึ้นจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาละ ทำนึงนะ ขึ้นมาจบแถวมัน122,000อะไรเงี้ย เราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปประมาณ 15%นะครับแล้วตรงนี้จะลดลงนะครับลดลงไป65หรือ65เนาะนะครับนั่นหมายความว่าตรงนี้เราจะประเมินดูว่ามันออกข้างแบบมันหลุด low ไหมถ้ามันไม่หลุดเนี่ยมันออกข้างเราก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่ม แล้วก็รอดูว่ามันจะเบรกได้หรือเปล่า แต่ตรงนี้มันอ่อนแรงไปแล้ว ผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีการแท่งสะบัดอีกสักแท่ง 2 แท่ง ก็เลยมีโอกาสขึ้นมาแล้วอ่อนแรงแล้ว drop ลงไปเลย นะครับนั้นเนี่ยอันนี้ 15%เนาะในการอ่อนแรง แล้วก็อีกอันนึงคือนะครับเดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกดีกว่า รู้สึกว่าตัว การ label มันไม่ค่อยสวยละเพราะว่ากราฟมันขยับมาแล้วนะครับ เรามองว่าชุดนี้ถ้ามัน crack ลงมาแล้วมันมีการสวิง มีโอกาส drop ลงเลยนะครับมีโอกาส drop ลงเลยเพราะว่าชุดนี้ที่เราต้องประเมินเนาะเดี๋ยวผมขอปรับตรงนี้ก่อน ปรับตรงนี้ใหม่ดีกว่า ปรับให้เป็นแบบการย่อและยก low อยู่ แล้วเบรกนะครับอันนี้คือ65%นะครับแล้วก็ชุดที่ crack ลงมาแล้วหลุดเทรนเนี่ย มีโอกาสหลุดเทรนแล้วปรับเป็น bearish เนี่ย 20% นะครับตอนนี้ไม่เพิ่มนะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราความกังวลมันอยู่ที่ว่ามันจะเป็นเคสนี้ไหมที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นถ้าแท่ง day ปิดอีกปิดอีกแล้วไม่มีการ bullish เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงนะครับ gap ตรงเนี้ยที่ผมปิด L ที่ผมปิด L ไปเนี่ยเพราะว่ามันมีระยะ upside อีกไม่เยอะนะครับจากที่มองนะจากที่มองจากภาพย่อยด้วยจากภาพ day ด้วยแล้วตรงจุดเนี้ยนะครับเป็นจุดที่เรา L เพราะว่าตรงเนี้ย downside เหลือไม่เยอะแล้วเราเลย L ขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยเราได้ชุดนี้มาละผมก็ได้บิตคอยเก็บมาเพิ่มใช่ไหมแต่ก็จะอาจจะปิดได้ไม่สุดนะครับปิดได้แถวโซนประมาณ118อะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค119เลยก็ reasonable ละพอละเพราะมันติด ตรงช่วง เรียกว่าเป็น supply zone นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับใน part ของการมองเป็นโซนนะครับโซนเนี่ยตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะ super bullish ขึ้นไปเลยผมมองว่าโซน1เนี่ยอาจจะมีโอกาสขึ้นมายืนได้ยากขึ้นเพราะว่า day divergence ละแล้วก็โซน2นะครับน่าจะมีการ sideway เกิดขึ้นแต่ sideway ชุดนี้จะหลุดหรือเปล่าต้องมาดูกันถ้าหลุดก็จะเป็นสีแดงละเป็นลงมาเล่นโซน3นะครับแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องประเมินคืออีกประมาณ 3-4 วันนะครับผมจะต้องรอดูว่า time frame ย่อยมันเริ่มหลุดเทรนหรือเปล่าถ้ามันเริ่มหลุดเทรนเปอร์เซ็นต์การเกิดสีแดงจะมากขึ้นนะครับ ขยับมานะครับใน part ของการมอง MC มองย่อ 4L นะครับตรงนี้ก็เล่น L กันอยู่นะถ้าเกิดสมมติมันเริ่มหลุดเทรนมี BOS เกิดขึ้นมี CHoCH เกิดขึ้นใน time frame ย่อยเราจะโยนทิ้งก็ได้นะครับตรงนี้ในฝั่ง MC เนาะแล้วก็ด้านล่างเป็นจุดที่เป็นแนวรับสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับด้านล่างเลยแถวโซนประมาณ108ก็เดี๋ยวรอดูกัน นะครับว่าจะมีโอกาสลงไปถึงไหมนะฮะขยับมาในฝั่งทองคำนิดนึงนะครับทองคำมีแรงเทขายกดลงมานะเพื่อนตอนนี้เรายังไม่ได้เล่นเพราะว่า time frame day ยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมไป zoom in ดูสิมันทิ้งดิ่งลงมาแรงไป day ตัว4ชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงเลยเราเลยยังไม่ได้ action เข้าไปนะครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำคือถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดแถว gap แถวโซนนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นผมวงไว้ก็ได้ มันมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะเข้าไป action ได้ทีหนึ่งนะครับแต่มันต้องมีสัญญาณการอ่อนแรงก่อนในภาพย่อยนะครับภาพ4ชั่วโมง1ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็วางกับจุดที่เป็นจุด low พวกนี้ในการเล่นก็น่าจะได้สักไม้หนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านบนถ้าเกิดมันกระชากขึ้นไปเลย divergence เราจะหาจังหวะในการ S ทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดมันหลุดเนี่ยลงมาเจอด้านล่างเราจะหาจังหวะในการ L นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปตามดูกันได้นะครับใน Discord เราก็จะมีมุมมองการอัปเดตมุมมองการเทรดเนาะเรื่องการเปิดออเดอร์ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็น BC เนี่ยใน Discord นะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บเจอห้องกฎระเบียบ นะครับกดรับทราบก่อน แล้วห้องต่างๆก็จะ pop up ขึ้นมานะครับเราก็เข้าไปตามแจมกันในห้อง Wave 3 Member นะครับในห้อง Go Up Member ได้นะครับในฝั่งทองคำ ซึ่งก็จะอัปเดตแบบ real time เพื่อนเพื่อนพูดคุยกัน real time ก็จะได้ไอเดียต่างๆในการเทรดนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของภาพรวมอื่นๆนะครับดอลลาร์ยังอ่อนอยู่นะฮะน้ำมันนะครับเดี๋ยว recap เร็วๆหลุด low มาแล้วนะครับในฝั่งภาพ day แล้วก็ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ก็บวกขึ้นมา1 1%นะ NASDAQ นะครับขึ้นไปต่อ 1.33 นะครับแต่ก็มี divergence เกิดขึ้นในภาพใหญ่ด้วยนะครับภาพมันภาพ week นะตอนนี้ NASDAQ มี divergence นี่นะครับ เหลือแค่พวก engulfing เกิดขึ้นถ้ามันมี engulfing เกิดขึ้นนี่เหนื่อยเหมือนกันนะฮะก็ มันขึ้นมาโดยเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าความ FOMO ไหมตอนนี้ Fear and Greed Index ของตลาดดาวโจนส์ NASDAQ ก็พุ่งขึ้นมาอยู่ในโซนความโลภเหมือนกัน นะก็ขึ้นมาด้วยความโลภและความมั่นใจของตลาดนะครับว่ารอบหน้าเฟดน่าจะมีการลดดอกแน่ๆนะฮะไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันผมก็อยากรู้ว่าเกมนี้มันจะไปจบตรงไหนเนาะในแถวโซนเนี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นโซนที่แบบหลายๆ time frame หลายๆ asset ก็ตึงๆนะครับอ่ะขยับมานะครับในภาพของตัว Ethereum นะครับดู Ethereum นิดหนึ่งนะครับ Ethereum เนี่ยขึ้นมา จ่อที่จะทำการเบรกละ all time high ชุดนี้ ซึ่งจริงๆผม S ไปแถวประมาณ 4 4 5 เนาะ4 4 4 4 2แถวไม้แรกแล้วก็มาเติมเพิ่มนะครับตอนนี้ SL แถวโซนนี้ ซึ่งถ้าเบรกได้ยอมนะครับเบรกได้ยอมเป็นไม้นี้นะที่เราแบ่ง margin มาทำการเล่นนะครับแล้วก็จุดนี้มาผมเห็นติดต้านก็เลยเล่น แล้วก็ time frame day นะครับ time frame day มีการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับในภาพใหญ่ๆเลย แล้วก็ใน part ของ time frame เล็กๆด้วย 4 ชั่วโมงก็น่าจะมีเหมือนกันเห็นไหมครับ 4 ชั่วโมงมีหมดละแล้วก็ในฝั่งของตัว time frame week นะครับ time frame week ก็มีภาพใหญ่ divergence เหมือนกันนะครับนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเบรกได้ไหมแต่เราก็เทรดตามเงื่อนไขไปนะครับ อันนี้คือตัวแรกที่ตัวแรกในขา S ของเรานะแต่เราก็ยังคิดว่าน่าจะไม่ได้เพิ่มตัวอื่นหรอกนะครับ ก็เทรด checking trend ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใน part ของ ตัว เอาคอยอื่นนะครับ ตัวที่โดดเด่นเลยในรอบนี้ก็จะมีลิงก์นะครับที่เราเปิด L กันมานะครับ ทะลุไปแล้ว ทะลุแนว TP ไปแล้วนะครับ ทะลุไปเลยนะครับ ก็เปิดในแนวล่างนะครับ แถวโซนประมาณ 16 เหรียญ ตอนนี้ขึ้นมาล่าสุด 23 เนาะ ก็หลายๆคนก็อิ่มอิ่มกับลิงก์นะ แล้วก็มีตัวอื่นหมูเด้งเงี้ย หมูเด้งก็ไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่แล้วรอบนี้ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะไปแรงกว่านี้นะครับ ไปก็ค่อนข้างเบา แล้วก็มีengulfing กดลงมา เราเลยโยนทิ้งก่อน นะครับ ก็โยนทิ้งก็ยังมีกำไรนะ เพราะว่าเรา ขยับไป SL ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ในการเล่น เรียกว่าเป็นช่วงโครงสร้างของ BC Wave 5 แล้วกัน ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน คือตรงเนี้ย เราประเมินว่ามันมีโอกาสวิ่งขึ้นมาเป็นลักษณะของอาจจะเป็น 1 2 3 4 5 อะไรสักอย่าง something แถวโซนนี้หรือว่าจะเป็น ชุดที่มันใกล้ใกล้ใกล้จะจบรอบอะในมุมมองผมนะ ผมเลยต้องเล่นเอาคอยแบบ SL ใกล้หน่อย ขยับ ขยับ SL ขึ้นมาใกล้หน่อยอะไรเงี้ยในฝั่งของ altcoin ด้วยแล้วก็ในฝั่ง BTC ด้วยที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติ upside มันเหลือมาเยอะเราอาจจะไม่ต้อง take เยอะนึกออกใช่ไหมถ้าเราไป take เนี่ยแล้ว ไปเติมออเดอร์หรืออะไรก็ต่างเราโดนกดลงมาเนี่ยเราจะมีเรียกว่าเสียเปรียบแล้วกันในฝั่ง downside นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้พอร์ตของผมนะก็มีการตรึงมูลค่าในฝั่งของพวก option แล้วก็ใน part ของMyS ที่ ทำการ testing 10 ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆใน Discord นะครับสามารถไปตามดูกันได้ครับสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็อัปเดตตลาดภาพรวมกันนะเพื่อนว่า Bitcoin มีโอกาสไปได้ไกลขนาดไหนนะครับซึ่งในภาพของตัวภาพมันยังปกคลุมด้วย Divergence นะครับ Week มีโอกาสเกิด Divergence แล้วก็มีโอกาสเกิด Engulfing ด้วยเพราะว่า Day ตอนนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นละที่ปิดไปเมื่อกี้นะครับตอนช่วงที่เราอัดคลิปนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะเข้าไปตามดูนะครับในมุมมองการเทรดก็สามารถเข้าไป Discord กันได้นะครับและใครที่ยังใช้งานในใช้ต่างๆเป็นสมาร์ทคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละและเพื่อนที่ชอบเรื่องเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองลงทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ